Kick.
นะครับ สวัสดีครับ พบกันเหมือนเดิมครับ ทีมงานจ๊วด Fishing ครับ มื้อนี้เฮาก็
กินข้าวก่อนครับมื้อนี้
ครับ
กินข้าวตะก่อนครับจะค่อยลงหอดไม้แล้ว
มาฮอดครับ กินข้าวกันครับ มานี่มาตีชะโดคือเอาครับ
โดนแล้วป่ะ
ลงเบ็ดไว้แล้วครับกินข้าวกันมาเ
โอ้ action มันดีวะ
ดี๋ยวมารอติดตามครับมื้อนี้สิมานบ่ครับว่าสิได้จักตัว สิได้รถถังไงบ่หรือรถถังหน่อย
รถถังหน่อยอยู่ในถังแล้ว รถถังหน่อย
โอเคครับมาเด้อครับมากินข้าวนำกัน
จวดก่อน
มื้อนี้นะครับได้ปนปลาครับตีปลาคอมาปนกัน ครับ ปนปลาคอ ทอดปลาดุก
กินนะหนูกินนะ
กินงู เจ๊งู หนึ่งแต้มครับผม เจ๊งู
เนี่ย นั่นน่ะย่างไปก็เห็นน่ะ ต้องตรงไงไม่ถึงนะ
โอ้ขาดเครื่องเลยวะ กินงูว่าขาดเครื่องเลยตายแล้ว โหดขนาด
ผมไม่ย่างไป
วนกินจะได้ครับ ชะโดสายแว่น มาแล้วครับ
ใช่
จิปเปอร์ก็ไป
เอาไปยกยกยกไป
มันยกว่ากินมันยกว่ากิน
มีเกาะอีกมังนึง
เออกินได้เยอะ
จิปเปอร์ใช่ เปอร์ก็
ปลาเนี่ยปลาเลย
กัน
นี่ปลาปลา
มีสวบมือเจ้าเลย
มึงอยากเขาเลยไม่ได้เอาง่ายๆแบบนี้
เขาติดแล้ว
เอา แจ๋ว โอ้ย
แล้วสุดท้ายเลย
คนวัดบ่ได้เข้ากล้อง
เหลือนิดเดียวนิดเดียวเองมันหลุดกัน
เอาไปเก็บออกมา
เหลือนิดเดียวหลุดแล้วเนี่ยบอกปาดจะปาดที่สี่แล้ว
โอ้ ปากเหนียวอยู่เลย เรียบร้อยครับแต้มที่สอง ท่านวอ Fishing ท่านวอสายจวด
อาจารย์ถือภาพนิ่งไว้หน่อยเอาไฟล์ภาพนิ่งอะไปไกล
เรียบร้อย รุดป่ะ เรียบร้อย
ตัวนี้แหละมันกัดอ่ะ
ใส่แว่นใส่แว่น ปากเกือบฉีก ใส่เล็กว่ะ
ขอมันอยู่ก่อน
ฮะ หลุดซ้ำ <laughs> น้อยหลาย เอ้ยหลุดอีกแล้ว
ปลากินก็ของป้านี่ก็
เดี๋ยวรอสุพรรณว่า
มาวะ
บ่ให้ซุปตะตั้ง
เขาไปอีกเหรอ
ไปบอกเป็นปลาเนี่ยนี่เนี่ยไม่หยาเนี่ย มันไม่ตายเลยไหม
เกี่ยวว่าบ่เนี่ย
โอ้ยเข้าตรงนั้นอีกแล้ว
นี่ว่ามาปากเลยว่ะ
ยกเบ็ดขึ้นก็ <laughs> มันจะได้อ้า ว่ายกเบ็ดขึ้นมันก็ดิ้นอยู่ท่านเรา เ
เพราะสอดตาเลยว่ะ
ออกตาเมดแล้วครับมันวัดแห้งวัดแห้งๆอ่ะ ทะลุเมดน่ะทะลุหัวสมองนะพ่อพูดแล้ว มันอ้าปากก่อนนั่นน่ะแง่เข้าไป
ว่าอยู่หลายมันจะมีสิ่งที่เป็นว่าตอนนี้ตะเกีย
ใส่แว่นใส่แว่น มันครับ
โอ้ตัวสองแล้วตัวนี้ แต่มันยังบ่แลนอยู่
ดูบ่ งัดมันขึ้นมา งัดขึ้นมามันลอยอย่างเสร็จละ เย้มันได้จม ขึ้นมาขึ้นมา
ออกปากวะ
เต็มปากเลยวะเนี่ย ท่านวอท่านวอ อีกตัว
ตัวสองตัวสอง ใส่ละคิปเปอร์
เปื่อยนั่นตะผัดมั้ง ดึงออกเลือด
กัดได้เนี่ยซ้ำเนี่ยฟันคมก็ตัวใหญ่ได้บอกให้เบิ่งเห็นบ่
ยัดเข้าปากมันทันละ นะครับ ตัวที่หก เอาไหมสวนไหม ไปเดียวนะ สวนมา งัดมันมาเอาให้มันลอยเลย หื ลุดเสมอ
ใส่กล้องนะ เออ
เอาไป
ไหลไปที่แล้ว ขาดเชิงวะ
แต้มแต้ม
เขาปากเอ็นปีปล่อยมันเขาปากด้วย
ไหมอยู่ไหม อยู่ไหม เออ งัดปากกันละ เดี๋ยว
อ้าว ตัวที่สามครับ มาแล้ว
เราซ้ำกันเลยตัวเนี่ย
ง่าย ทำผลงานกันนาดูตัวนี้
เออ โอ้
โอ้สบายครับ ทาปลากินโอ้มาสบายแห้งเลยวะ
โอ้ย ต้นตีก็ได้ตัว
โอ้ นอนเตียวก็ได้วะสัน
ผลงานผลงาน
โอ้ครับเบิ่งผลงานกันครับมื้อนี้ มันสบายปวดเบิ่งผลงานดูมันได้ตาม ปาดตัว โอ้มีแต่ผักเถอะวะ จักตัวนี่ เกือบ10แล้ว โอ้แน่นอนแน่นอน โอ้มือสังหารสายแว่น
เจ๋วแจ๋ว ยกไม่ได้นะครับ มีแต่หัว
เออไม่เหมือนปลาช่อนเลย
ปลาคอ ปลาคอ
หน้าเหมือนปลาช่อนเลยเออ
คอใหญ่เลย
ก็บ่
คอใหญ่
แม่นบ่
เออ คอ เว้ยจะโด่งเลยพุ่นอ่ะ ปลาคอ
จากแล้วมันเห็นมันดำๆ
ปลาคอ
เอาตัวใหญ่ครับ
คอใหญ่จังเลย
บ่
โอ้วนเลย
อุ้ย
โอ้
โอ้ปลาคอน่ะนี่
เออ
โอ้สุดยอดแล้ว พูดหางก็ใส่ เออกินปลาไหลเสยเนาะ
กินเลย กิน
พี่ครับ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 
ใส่แบบใส่แบบ ใส่ลูกด้วย
มันนี่
ช่อนยักษ์
โลกลัวอยู่หรอกหางขาดมาถึงชโลกัดดีนะ
แต้ม ใส่แว่นใส่แว่น
คืน
โน่นน่ะเห็นป่ะ
ว่ามานี่พี่พัด
สายแว่น
เอาเลยเห็นว่า
มาอีกตัวครับ
เอาไงโตเป็น10บ่ได้เลยมื้อนี้ได้เป็น10เลยเด้
<laughs> ย้ายที่ย้ายที่
โอ้เอามาโหลดมาเอาโหลดเป็น10พุ่นน่ะปลาคอน่ะไว้ปนโหลดปลาคอใหญ่น่ะ โอ้ปนอยู่นี่บ่ต้องเอาปลาแล้วไป เอาปลาแล้ว
โน่นนั่นน่ะ
มันออกมา
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
มันออกมา
ตัวใหญ่อยู่
มันออกมา
เนี่ยแหละ
อีกแต้มครับอีกแต้ม
ฮัลโหล
แต้มครับ
เอาเบิ่งเบิ่งเอาเบิ่งผลงานพุ่นน่ะ
มา
ตัวใหญ่แห้ง
ใส่แว่นใส่แว่น สีรุด
เอาไปปล่อย
เอาไปเลี้ยงไปเลี้ยง ใส่แว่นใส่แว่น ใส่ตู้กระจกไว้เนาะ
โอ้ยกินเลยตัว
ถุงแว่นกำลังมา ไงวะ งัดลอยมาเลย โอ้ย นี่ไงมันมาติดอีกอยู่หมดเลย งัดออกมา เออ โอ้ยยังไงก็สู้คอยไม่ได้ดอกมันนี่
โอ้มื้อนี้ตัวที่หาเลย
ฮะ คอยซิปเลย
ก็สิพุ่นน่ะ
สายแว่นสายแว่น
ที่วัดขนาด โอ้มื้อนี้คือใส่สอง
เฮ้ยอย่ามาใกล้ดิ
โอ้วัด ติดบักเลยดิ บักเลย ไปมัดโต นี่ แล้ววัดเป็นติดบักเลยดิ รอบเป็นติดตัวแล้วมั้งนี่
โอเคครับสำหรับหมายนี้หมายชะโด มันๆครับ ได้หลายแต้มอยู่ครับ นี่ครับทีมงานมาดูครับ งานหมายนี้ครับ พอได้ครับ กินกระจุยหลุดกระจาย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
ไปดูเมนูมันต่อ ไปดูเมนูต่อครับ
โอเคครับ